สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะทำเปาะเปี๊ยะญวน สูตร เปาะเปี๊ยะญวนดั้งเดิมเลยใช้แผ่นญวนห่อเนี่ยมีส่วนผสม ก็มีวุ้นเส้น แล้วก็หมูสับ ครึ่งโล วุ้นเส้นใช้อยู่ประมาณห่อ15 บาท แล้วก็ถั่วงอก ซื้อสัก10 บาทพอ ไข่3 ฟอง แล้วก็ซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะ พริกไทย ป่น2 ช้อนชา แล้วก็ผักชีสับให้ละเอียด หอมซอย สัก5 หัว5 ต้นไม่ใช่5 หัว หัวก็คืออันนี้ หอมแดง6 หัว นะคะ มาดูป้าผสมนะ แล้วก็แผ่นญวนแผ่นเปาะเปี๊ยะญวนเอาไว้ห่อ ป้าจะผสมให้ดู ใส่ลงไปเลยหมู ใส่ถั่วงอกก่อนถั่วงอกก่อน บีบนะ ใช้มือเลย มือล้างให้สะอาด เรากินเอง ถ้าเราทำขายเราก็ใช้ถุงมือ แล้วก็ใส่หมูลงไป หมูเยอะๆจะได้อร่อย ใส่หมูลงไปแล้วก็ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแล้วก็หั่นสั้นๆหั่นสั้นๆหั่นไปเลยหั่นสั้นๆหั่นแล้วอันนี้ป้าหั่นแล้ว แล้วก็ลงเลยด้วยหอมแดง หอมแดงเราสับนะสับให้ละเอียด รากผักชี รากผักชี หอม หอมสด พริกไทยป่น อันนี้เปาะเปี๊ยะ สูตรดั้งเดิมจากเปาะเปี๊ยะญวน ใช้แผ่นยวนห่อ แต่จะใช้แผ่นโรตีห่อก็ได้นะแล้วแต่เราจะชอบเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆชอบแผ่นอะไรเพื่อนๆก็ห่อได้หมด นะซีอิ๊ว ขาว เพราะเราไม่ใช้ผงชูรสเราเลย ถ้าสูตรโบราณเขาจะใช้น้ำปลาใส่ผงชูรส แต่เราไม่กินผงชูรสเราก็เลย ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำมันหอยเนาะ ไข่3 ฟอง ทุบลงไปเลย ถ้าชอบกินไข่เยอะ ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ เลย อันนี้เราก็มาคน ใส่ถุงมือหน่อย มาคลุกคลุกคลุก คลุก น้ำจิ้มก็ทำแบบเดียวกับ หมูตะไคร้ลุยสวน อันนี้ก็เปาะเปี๊ยะลุยสวน อร่อยนะคะสูตรดั้งเดิมเลย เพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะ ทำตามสูตรป้า น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มหวานถั่ว น้ำจิ้มถั่ว ใส่ถั่ว พริก1ถ้วย เอาไปตำแล้วก็ใส่ลงไปน้ำจิ้มเลยชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะ นี่ส่วนผสมใส่ลงไปอันนี้น้ำส้ม น้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอามาต้ม ให้มันละลาย พอละลายแล้วเราก็เอามากินได้เลย เอามาห่อ เอามาราด เวลาห่อกินเราก็ราด พอมันเดือดเราก็ เสร็จแล้วเอามา กินได้เลย พริกเราก็เอามาลวก ลวกให้ มันสุก สุกแล้วเราก็เอาไปปั่น ปั่นแล้วก็เอามาใส่น้ำจิ้ม ได้ อร่อย ลวกให้สุกหน่อย ค่อยปั่น พอเราลวกเสร็จเราก็ปั่น ปั่นแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาไว้ใส่กับน้ำจิ้ม อันนี้พริก ปั่น พริกสดลวกแล้วก็ปั่น พอนวดเสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เสมอกันแล้วก็ เดี๋ยวป้ามาห่อให้ดูนะ แผ่นเปาะเปี๊ยะยวนเนี่ยเวลาซื้อมาใหม่ๆมัน จะกรอบอันนี้เราต้องเอาน้ำ ทาหน่อยให้สักพักหนึ่ง ให้มันนิ่มแล้วก็ค่อยห่อ เอาน้ำทา ให้ทั่ว วางให้มันนิ่ม ทาไว้ ทาทิ้งไว้หลายๆอัน ทาแล้วก็วางไว้ให้มันนิ่ม วางเอาหาอะไรวางแต่อย่าวางทับกันนะ ถ้าวางทับกันเดี๋ยว มันจะติดกัน ติดกันฮะนี่ก็ห่อไม่ได้อีก มันมีแบบกลมแบบเหลี่ยมแล้วแต่เรา ซื้อมาแบบไหนก็ห่อได้หมด แล้วก็วางไว้ เดี๋ยวพอนุ่มละเริ่มนุ่มแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพอนุ่มละ นุ่มแล้ว มืดไปหน่อยนะ ไฟตรงนี้มันเสีย มันเลยมืดไปหน่อย นิ่ม รอให้มันนิ่มก่อน แล้วค่อยห่อ ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็คลุก แล้วก็ห่อ ป้าจะห่อให้ดู ใส่อย่างนี้ แล้วก็ พับอย่างนี้ อันเล็กก็ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันล้น แล้วก็พับสองด้านพับสองด้าน แล้วก็ม้วน ม้วนแน่นๆ ม้วนแน่นๆ ม้วนแน่นๆอย่างเงี้ยนะ ก็จะออกมาอย่างนี้ นะ ได้หนึ่งอัน ดูอีกอันหนึ่ง นิ่มแล้วอันนี้นิ่มแล้ว ถ้ามันแผ่นเล็กก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวมันแตก พับขึ้นอย่างนี้ แล้วก็พับด้านข้าง ด้านข้างขึ้นอย่างนี้ สองด้าน นะคะ เสร็จแล้วก็ม้วน ม้วนม้วนม้วน ม้วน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 ให้แน่นอย่าให้หลวมนะ นี่เห็นไหม วางอย่างนี้ ก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า จะหมด ในถาดหมูเลยนะคะ เห็นชัดไหมคะเนี่ย
เอ๊ะทำอะไรอยู่หลังบ้านคนเดียวนะ
แม่ห่อเนี่ยมาจับส่องให้แม่ห่อหน่อยสิ
ส่องอะไร
ส่องดูว่าแม่ห่อให้เขาดูว่าแม่ห่อเนี่ยจับ
จับยังไง
นี่ไงจับโทรศัพท์ขึ้น
ถ่ายอยู่วะเนี่ย
ใช่
เนี่ย
ถ่ายวิธีแม่ห่อให้ดูเนี่ยถ่ายดูนะ พับเข้าอย่างนี้
ทำไมภาพมันสั่น
เผื่ อคนดูเนี่ยพับสองข้างอย่างนี้ข้างอย่างนี้ แล้วก็พับอย่างนี้ ถ้ามันสั่นก็มือเราสั่น แล้วก็ค่อยๆม้วน เห็นชัดไหม สวยไหม โอเคเนี่ยห่อเรื่อยๆจน ห่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปทอดเนี่ย ได้ตกประมาณ20อัน ห่ออันเล็ก เดี๋ยวทอด ให้ดูนะคะว่าอร่อยมากเลย ห่อเสร็จแล้วเราก็มา ตั้งเตา ทอดไฟเบาๆ เอาน้ำมันใส่ลงไป ทอดประมาณไฟกลางๆรอให้มีควันร้อนขึ้นนิดนึงแล้วเราก็ เอาใส่ลงไปทอดไฟกลางๆ จะได้กรอบอร่อย จะใช้น้ำมันปาล์มก็ได้นะแต่ป้าใช้น้ำมันรำข้าวเพราะป้าเพื่อสุขภาพก็เลยใช้น้ำมันรำข้าว ถ้าใครอยากชอบกรอบเพราะว่าใช้น้ำมันปาล์มมันก็จะกรอบอร่อยกว่า พอเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราก็ เอาเปาะเปี๊ยะใส่ลงไป น้ำมันเข้าห้องเลย มันเลย เริ่มจะเหลืองแล้ว ถ้าเพื่อนๆยังไม่ทันกินก็ทอดผ่านครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซได้นะ แล้วก็ทอดอีกรอบหนึ่งกินนะอร่อยกรอบค่ะ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วไหม้แล้วเนี่ย พอเหลืองกรอบแล้วก็เอาออก โอเคเนาะ เห็นไหมเหลืองน่ากินเลยนะ เพื่อนๆชอบก็ลองทำกินดูนะ อร่อย ถ้ากินไม่หมดก็เก็บเข้าช่องฟรีซแล้วก็วันหลังมาทอดใหม่ก็อร่อย ครับ เนี่ยดูคนกิน ดูคนกินเป็นถ้วย คลุกใส่ถ้วยก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ห่อกิน ใส่ใบชะพลู ใส่ผักสลัด ใส่ขนมจีนอร่อยนะ ห่อแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ติดตามคลิปใหม่